ชื่อพี่จินตนาเมฆสายค่ะ หรือตามบ้านเอารถทุงอะไรกันนะคะ ก็คือพี่เจี๊ยบนะคะ ก็คือที่ผ่านมาก็คือไม่ได้ตรวจเลยนะคะมะเร็งปากมดลูกตั้งแต่มีลูกคนที่สองนะคะก็อายุ 19 ปี ก็ไม่กล้ามาตรวจนะเพราะว่าทางรพสตเขาก็รณรงค์นะคะ ให้เรามาตรวจ ก็อายหมอนะเพราะว่าหมอที่รพสตก็คือคุ้นเคยเพราะเขาก็จะไปคลุกคลีกับชาวบ้านนะคะ ก็อายไม่กล้าตรวจเพราะว่าเห็นหน้าหมอวันเห็นหน้าหมอเองเลยครับไม่กล้าตรวจเลยนะคะ ก็กลัวที่กลัวไม่ใช่กลัวเจ็บแต่กลัวแต่อายหมอนะคะ แต่ตอนนี้ที่ว่าเขามีโครงการรณรงค์นะคะตรวจโดยตัวเองสะดวกง่ายๆ ไม่อายไม่เจ็บเหมือนที่อสมวานะคะสโลแกนก็เลยทำให้ว่า ก็ไม้เราตรวจถึงบ้านแล้ว เราก็เลยตรวจนะคะ โดยวิธีที่เขาแนะก็บอกแล้วว่า เหมือนตรวจโควิด โควิดคือแยงจมูกได้รูบน แต่อันนี้แยงรูล้างนะคะ ก็เลยตรวจแต่ก่อนจะตรวจนะคะอสมก็ไปที่บ้านก่อน2 วัน ก็คือไปแนะนำวิธีนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าข้อว่า2 คืนอย่าเพิ่งนอนกับแฟน <laughs> การก็เลยพอครบ2 วันนะคะอสมก็ไปที่บ้านแล้วก็เนี่ยค่ะ เอาตัวอย่างเนี่ยค่ะ อุปกรณ์การตรวจเนี่ยค่ะ ไปให้แล้วก็ในวิธีการตรวจทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ แล้วก็ตรวจง่ายนะคะ ไม่เจ็บเพราะว่า เป็นวิธีที่ง่ายและก็สะดวกด้วยนะคะ คืออยากให้ทุกคนที่ว่าอายหมอกลัวหมอนะคะ ที่ว่าไม่อยากจะตรวจนี่ตัวเองก็อายหมอเหมือนกันเพราะตรวจครั้งสุดท้ายก็คลอดบุตรคนสุดทอง ตอนนี้อายุ 19 ก็ไปตรวจหลังคลอดแล้วก็ไม่ได้ตรวจอีกเลย แต่ตอนนี้ได้ตรวจแล้วนะคะ ก็ดีใจนะที่ว่าโครงการกองสาธารณสุข แล้วก็นักวิทย์พัฒนาเครื่องมือง่ายๆ ให้เราไปตรวจเองที่บ้านนะคะ ก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ ตอนนี้ไม่อายเลยค่ะ เพราะอีกอย่างหนึ่งถ้าเราได้ตรวจเราได้รู้ระยะแรกนะคะ ว่าเราจะมีเชื้อหรือภาวะต่อไปข้างหน้าอีกปี2 ปีเมื่อที่เจ้าหน้าที่แนะนำเราก็จะได้รักษาให้นะคะ อันนี้ก็เลยไม่กลัวแต่เมื่อก่อนกลัวนะคะโรคมะเร็งบอกว่าถ้าเคยเป็นมะเร็งแล้วรักษาไม่ให้ แต่ตอนนี้ทางการแพทย์เขาพัฒนาเขามีวิธีการรักษามีวิธีการที่จะให้ประชาชนอย่างเรานะคะ ได้รักษาแล้วก็ที่นี่ก็คือรักษาฟรีตรวจฟรีด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากค่ะ